ความท้าทายครั้งใหม่ของการศึกษากับก้าวสำคัญที่ทำให้เกิดความ dynamic รวมไปถึงทิศทางต่อไปของคณะในยุคการเปลี่ยนผ่านแห่งการเรียนรู้ เราจะรับมือกันอย่างไร ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ SPU Dynamic Podcast Executive Edition ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ SPU Dynamic Podcast ครับ อยู่กับผมครับเปรมขาวทองครับ ใน EP นี้ครับเราจะมาพูดคุยถึงคำที่มันดูเป็นคำสามัญคำทั่วๆไปที่เรารู้จักกัน อย่างเช่นคำว่า entrepreneur หรือคำว่า ผู้ประกอบการดีกว่า หลายๆครั้งพอเราได้ยินคำนี้ใช่ครับในช่วงหลังโควิดมาเนี่ยคำว่าผู้ประกอบการเนี่ยมันเริ่มบูมขึ้นมันเริ่มเยอะขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่า คำธรรมดาคำนี้เนี่ยมันสามารถเป็นคำที่เป็นหัวใจหลักของคณะใหม่ ที่กำลังเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยศรีปทุมและเป็นคณะที่ได้รับความสนใจเยอะทีเดียวนะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยผ่านมุมมองของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เกรียงไกร สัจจะหฤทัย คณบดีคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ก็กำลังปรับเปลี่ยนหลาย ๆ อย่างนะครับ ด้วยความที่อย่างที่เมื่อกี้คุณเปรมบอกว่ามันเป็นคณะใหม่นะครับ
อ่า อ่า
แต่ในความเป็นคณะใหม่เนี่ยก็คือการที่เราเปลี่ยนชื่อจากคณะเดิม
อืม
ซึ่งเป็นคณะสหวิทยาการเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับ
ครับ
ไปสู่คณะใหม่ที่เป็นที่นิยมอยู่ณปัจจุบันก็คือคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจเองครับ
โอเค ผมก่อนจะสตาร์ททั้งหมดเนี่ยผมขอเริ่มจากตัวสโลแกนก่อนเพราะว่าผม เข้าเว็บไซต์ช่วงนี้ผมเข้าเว็บไซต์มหาลัยบ่อยมากแล้วก็มันมีของดีเยอะนะอยากให้ไปดูนะจริงๆผมเห็นสโลแกนของคณะเนี่ยครับคือนวัตกรรมและทำธุรกิจ มันคือสมการสำคัญอย่างไรของคณะครับ
ครับก็ถ้าเกิดว่าดูในเพจคณะเนี่ยก็จะมี2
อืม
keyword ละกัน ใช้คำว่า 2 keyword คือ
อืม
1 make business
อืม
แล้วก็บวกด้วย make innovation ถ้าพูดง่ายๆ ให้เข้าใจง่ายๆ มันคือการที่เราเอาเรื่องของธุรกิจนะครับมาทำอะไรให้มันใหม่ขึ้นให้มันมีคุณค่ามากขึ้น
อืม ครับ
เพราะว่าคำว่านวัตกรรมครับมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ หรือว่าสิ่งที่มีอยู่แล้วพัฒนาให้ดีมากขึ้นนะครับสร้างคุณค่าเพิ่ม
อืม
แล้วก็ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้ามากขึ้นนะครับ ฉะนั้นไอตัว business กับ innovation เนี่ยพอเอามาอยู่คู่กันปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับอาหารที่มันกลมกล่อมขึ้น
อ่า
ทำให้ทุกอย่าง ง่ายขึ้น easy ขึ้น
ครับ
ครับผม
ประมาณว่าถ้าเราเทียบเป็นอาหารก็น่าจะจากสตรีทฟู้ดอาจจะยกเป็น fine dine ขึ้นมาได้อีกนิดนึง
ใช่ครับ ก็คือว่ามันก็เหมาะสำหรับคนที่สนใจในด้านที่เราจะทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นครับ
โอเค นวัตกรรมในสาขาเนี่ยครับสำคัญยังไงครับ
จริงๆ อย่างที่บอกครับว่าถ้าพูดถึงนวัตกรรมเนี่ยเป็น เป็นยุทธศาสตร์ของประเทศไทย
อืม
แล้วก็เป็นความสำคัญของโลกใบนี้ที่ให้ความสำคัญ
ครับ
นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คำที่เราสนใจณปัจจุบันเนี่ยครับมันก็คงหลีกหนีไม่พ้นเรื่องของ innovation เรื่องของนวัตกรรม
อือฮึ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิต
ครับ
product ใหม่ๆ การคิด service ใหม่ๆ
อือฮึ
ฉะนั้นต้องเอา innovation เข้ามาทั้งหมด เหมือนกันการทำธุรกิจ ถ้าเราทำธุรกิจแบบเดิมๆ มันก็คือการที่เราใช้โมเดลเดิมๆ แต่ในปัจจุบันความต้องการเปลี่ยนแปลงไป
อืม ครับ
เทคโนโลยีเข้ามา ตอนนี้ AI เข้ามาทำให้เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้รวดเร็วมากขึ้น ฉะนั้นนวัตกรรมก็คือสิ่งใหม่อย่างที่บอกครับ เรามีการที่จะเอาเรื่องใหม่ ๆ เข้ามา ให้นักศึกษาในหลักสูตรเนี่ยที่เข้ามาเรียนเนี่ยครับได้ศึกษาเรื่องใหม่ ๆศึกษาสิ่งที่เขาสามารถเอาไปทำได้ทันที
อืม
แล้วก็เป็นประโยชน์ในการทำธุรกิจจริง ๆ ครับ
โอเค โอ้แค่นี้ก็น่าสนใจแล้วนะเอาจริงๆทีเนี้ยผมเห็นมันมีอีกคำหนึ่งในคณะครับคือคำว่า Young CEO อันเนี้ยคืออะไรอะครับ
คือเรามาดูกันว่า เอ๊ะคำคำไหนเนี่ยที่จะเข้าถึง
อืม
เด็กๆนักเรียนหรือว่าคนที่สนใจครับ เราก็มองว่าเอ๊ะปกติทั่วไปเนี่ยในบริษัทบริษัทหนึ่งคนที่จะคอยดูแล คอย คิด กลยุทธ์ คนที่คอยมองเป้าหมายตำแหน่งนั้นก็คือ CEO ถูกไหมครับแต่การที่จะเป็น
อืม
CEO ได้เนี่ยก็ต้องมีองค์ความรู้ที่เพียงพอมีประสบการณ์ในระดับหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าโอเค เราจะ keep keyword คำว่า CEO ไว้เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น
อืม
ถามว่าคุณเปรมเข้าใจคำว่า CEO ไหมคุณเปรม
ก็เป็น head เป็นผู้ดูแลทั้งหมด
ใช่ไหมประมาณนี้
อืม
ฉะนั้นเราก็ย่อตัวเนี้ยแล้วเติมคำว่า young เข้าไป ก็คือเตรียมความพร้อมสู่ความเป็น
อืม
CEO ฉะนั้นเด็กในปัจจุบันเนี่ยครับถ้าเกิดว่าคุณเปรมดูในโซเชียลมีเดียเห็นไหม
ครับ
ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้หมดเลย เพียงแต่ทำอะไรได้บ้าง
เออเนาะ อา
ก็อยู่ที่กลยุทธ์ของแต่ละคน
ครับ
ฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าเด็กทุกคนมีความเป็นเจ้าของธุรกิจ มีความเป็นผู้ประกอบการอยู่ในตนเอง เพียงแต่เราจะทำไงให้ความเป็น entrepreneur mindset ตรงเนี้ยสามารถสร้างธุรกิจได้จริง ๆ สามารถสร้างรายได้ให้เขาจริง ๆ ตั้งแต่เรียน นี่ก็คือสิ่งที่ เราเอามาใส่อยู่ในหลักสูตรตัวนี้ด้วยครับ
อืมครับแปลว่าเด็กทุกคนอันนี้คือสตาร์ตตั้งแต่ตอนเขามาเรียนเลยไหมหรือว่ามันจะเป็น step ของมัน
ตอนนี้เรามองเป็น 3 part นะครับ
ครับ
part แรกก็คือก่อนที่จะเข้ามาเรียน
อืม
เรามีการพูดคุยกับทางโรงเรียนที่เป็น partner ของเรา ชื่อโครงการคือ P University
อืม
นะครับก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมของเด็กก่อนที่จะมาเข้าเรียนนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อเด็กมาเข้าเรียนแล้วเนี่ยเราก็มี process ที่ชัดเจนนะครับในการเรียนในแต่ละภาค เด็กก็จะทราบว่าเรียนแต่ละภาคแล้วเนี่ย
อืม
ทำอะไรได้
อืม
แล้วก็สร้างรายได้อย่างไร
ครับ
นะครับจากนั้นในแต่ละภาคสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรามี partner ที่เข้มแข็งในแต่ละภาคครับผมยกตัวอย่างเช่น
อืม
ในด้านของไอเดียใช่ไหมครับเราก็จับมือกับทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ หรือว่า NIA
อือฮึ
ที่จะมาช่วยเอาโปรแกรมของ STEAM for Innovator มา grooming เด็กเพื่อหาไอเดีย จากนั้นเนี่ยเราก็จะมี part ต่อไปที่จะเป็น part ของการสร้างธุรกิจ
ครับ
อันนั้นก็จะมีเครือข่ายของผู้ประกอบการในบริษัทต่างๆที่เด็กสนใจมาเป็น
อืม
partner กับเรา แล้วก็มีเรื่องของการลงทุนนะครับมี founder ต่างๆมาคอย support และแต่ละช่วงเนี่ยเด็กก็จะได้ทดลองแข่งขันนะครับทั้งในมหาวิทยาลัยและเวทีนอกมหาวิทยาลัยก็จะทำให้
อือฮึ
นักศึกษาที่เรียนในหลักสูตรเนี่ยครับก็มีประสบการณ์ตลอด ทำและประกวดทำและแข่งขันทำและลองผิดลองถูกลองไปเรื่อยๆ
อือฮึ
จนกระทั่งสุดท้ายเขาสามารถมีภูมิคุ้มกันมีประสบการณ์ตรง
อื
เพราะเราเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้
ม ครับ
และถ้าเกิดว่าอยู่ในหลักสูตรเนี่ยผมเชื่อว่าทั้งกระบวนการที่เราวางไว้อย่างเงี้ยครับมันจะตอบโจทย์เด็กณปัจจุบันแน่ๆครับ
โอเค โอ้ ทีนี้ครับ เรารู้กันอยู่แล้วครับเพราะมันมี keyword ที่อาจารย์พูดมาว่าใครๆก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้เนาะ ยุคนี้ใครๆก็เป็นได้เนาะท่านผู้ชมอย่างเช่นแบบเราเปิดไปใน TikTok ก็เจอแล้วว่ามีคนทำธุรกิจนู่นนี่นั่นหรือไปไหนมาไหนแล้วก็มีของกินเยอะอ่ะมันก็เป็นธุรกิจแบบหนึ่งเนาะ คำว่า เป็นเจ้าของธุรกิจได้ง่ายขึ้นนะครับตัวคณะหรือตัวอาจารย์มองยังไงครับเรื่องนี้
คือผมมองว่าในปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่มันมีโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็ทุกอย่างเข้าถึงได้ง่าย
อือฮึ
มันคือโอกาสที่ทำธุรกิจได้ง่ายกว่าคนสมัยเดิม
อืม อ่า
ฉะนั้นสิ่งที่เราสอนนักศึกษาก็คือว่าในทุกๆ pain point ของแต่ละคนเนี่ยมักจะเป็นโอกาสของเรา
อือฮึ
ฉะนั้นเราจะให้เขาเห็นมากๆนะครับตามที่ท่านอธิการบดีได้ให้นโยบายว่าอยากให้นักศึกษาเนี่ยได้ลองเห็นมากๆทำมากๆเพื่อให้เขาเด็กได้ประสบการณ์
อือฮึ
ฉะนั้นตรงนี้ครับทางหลักสูตรก็เลยเอาลงไปอยู่ในภาคการศึกษาเลยว่าเด็กจะต้องลงไปศึกษา ดูธุรกิจจริงๆนะครับในแต่ละภาคการศึกษาท้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเพื่อให้เขาเห็นว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจมันไม่ได้อยู่แค่ในประเทศเรานะแต่ธุรกิจเนี่ยมันมีเป็น
อือัฮึ อื มครับ
global
อ่า
นะครับฉะนั้นพอเขาเห็นปัญหาอยู่ตรงไหนเนี่ยและเขาเห็นโอกาสตรงนั้นเขาก็จะสามารถไปสร้าง
ครับ
ธุรกิจใหม่ได้ครับ
ตัวคณะตอนนี้ครับณปัจจุบันเนี่ยเรามีกี่สาขาแล้วก็ในแต่ละสาขาเนี่ยเราสอนครอบคลุมถึงเรื่องไหนบ้างครับ
ครับก็ในคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจนะครับตอนนี้เรามีทั้งหมด2สาขา
อือฮึ
นะครับสาขาแรกก็คือสาขาสหวิทยาการเทคโนโลยีและนวัตกรรม
อืม
นะครับก็จะมี plus เรื่องของเจ้าของธุรกิจแล้วก็แบรนด์อินฟลูเอนเซอร์
อืม
นะครับกับอีกสาขาหนึ่งก็คือสาขาการเป็นเจ้าของธุรกิจและสร้างสรรค์นวัตกรรมนะครับซึ่ง2สาขานี้ครับเป็นสาขาที่มีความแตกต่างกัน ในอีกหลายๆมิติ
อืม
นะครับผมยกตัวอย่างทีละสาขาละกันนะครับสาขาแรกคือสาขาสหวิทยาการเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยสาขาเนี่ยเป็นสาขาเมื่อย้อนกลับไปเมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ยเป็นสาขาแรก
ครับ อือฮึ
ในประเทศไทยนะครับที่ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนได้ เป็นโครงการผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่ด้วย ซึ่งได้รับการคัดเลือกจากทางกระทรวงอว
อืม ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นหลักสูตรต้นแบบ ผมใช้คำว่าหลักสูตรต้นแบบละกันที่เด็กสามารถรู้ตัวตน
ครับ อื
หาตัวตนให้เจอ
ม
เพราะว่าสิ่งที่เราเจอครับก็คือว่าเด็กในปัจจุบันเนี่ยบางคนก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร
ครับ อืม
หลักสูตรเนี่ยก็จะเป็นหลักสูตรที่เหมาะกับการที่นักศึกษาเนี่ยจะมาหาตัวตน เพราะว่านักศึกษาสามารถเลือกเรียนได้
อืม
นะครับ แต่พื้นฐานของหลักสูตรเนี่ยก็คือ 2 อันก็คือเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรม
ครับ
ที่นักศึกษาควรจะรู้เป็นพื้นฐานไว้ จากนั้นเนี่ยพอเขารู้เป็นพื้นฐานเสร็จปุ๊บเขาก็สามารถไปเลือกในสิ่งที่เขาชอบ
อือฮึ
ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพ
ครับ
สมมุติว่าเด็กคนหนึ่ง มีความชอบเลี้ยงแมวมาก เป็นทาสแมวเนาะ
อา ครับ
เขาก็ไม่รู้แหละว่าเขาจะทำอะไรในอนาคต แต่รู้ว่าชอบแมว
อะฮะ
เขาก็มาเรียนเลือกเรียนในหลักสูตรสหวิทยาการ พอเขาเรียนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีองค์ความรู้แล้วว่า เอ้ย เราก็ให้โจทย์ในสิ่งที่เขาชอบนะครับเพราะว่าคอนเซปต์ของเราก็คือ
อือฮึ
เป็นที่หนึ่งได้ในแบบของตนเอง
อ๋อ
ฉะนั้นเราไม่ fix ว่าคุณจะชอบอะไรหรือว่าคุณจะถนัดอะไร คุณจะเป็นอะไรก็ได้ ถ้าคุณมาเรียนหลักสูตรเนี่ยเราจะช่วยหาตัวตนจริง ๆ ให้เจอนะครับ พอรู้ว่าชอบแมวเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
กระบวนการ10ภาคการศึกษาเนี่ยครับก็จะถูก grooming แล้วตั้งแต่เริ่มจากไอเดียนะครับให้เขาเห็นไอเดีย
อืม ครับ
เห็นว่าเฮ้ยแมวทำอะไรได้บ้าง
อืม
นะครับแมวสามารถทำธุรกิจอะไรได้บ้าง
ครับ
จริง ๆ อาจจะไม่ใช่แค่ธุรกิจอย่างเดียว อาจจะเป็นมุมอื่นๆก็ได้
อือฮึ
นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เขาลองเรื่องของการสื่อสาร
อืม
เพราะว่าเขาคิดได้แล้วสมมติว่าเขาคิดได้ว่าอ๋อต่อไปฉันอยากจะเป็น เปิดร้านคาเฟ่แมว
อาให้เหล่าทาสแมวเข้ามาร่วมจอยด้วย
ใช่อ่ะเริ่มจากความชอบเนาะ
อะฮะ
ชอบแมวก็เลยคิดว่าจะทำคาเฟ่แมว
ครับ
จากนั้นหมดเทอมที่1แล้วมีไอเดียเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
ไปสู่เทอมที่2มันต้องเรื่องของการสื่อสารละเรื่องของ communication นะครับคนเหล่านี้ก็จะถูกเรียนรู้เรื่องของการสื่อสาร การทำ branding การทำ ad ต่างๆนะครับว่าเอ้ยจะ message ออกไปอย่างไรให้กับเด็กๆ หรือว่าเพื่อนๆคนอื่น ที่สนใจเป็นทาสแมวมาสนใจในตัวโปรเจกต์ของเรา
ครับ
นะครับ จากนั้นเนี่ย สิ่งที่เป็นความพิเศษของหลักสูตรนี้คือเขาจะได้ไปเรียนรู้งาน
อืม
เราใช้คำว่าเรียนรู้งานในสถานประกอบการ
ครับ
นะครับ ซึ่งเขาก็จะไปอยู่ที่ไหนครับ ถ้าเขาชอบแมว
ก็น่าจะเป็น ร้านแมวสักที่หนึ่ง
ถูกต้องครับ ถูกไหมฮะฉะนั้นมันก็จะถูก
อะฮะ
grooming มาเรื่อยๆตั้งแต่คิดว่าอยากจะเป็นเขาคิดได้ละเขาลองไปดูซิในเทอม3ว่าเวลาทำคาเฟ่แมวจริงเนี่ยมันมี
อา ครับ
position ยังไงบ้าง
อา
มันมี process ยังไงบ้าง
ครับ
เขาก็ไปฝังตัวอยู่ในซัมเมอร์นะครับ จากนั้นเขากลับมาเขาก็จะมาเรียนรู้เรื่องของกระบวนการจัดการเพิ่มมากขึ้นเพราะเขาเห็นละว่าอ๋อจะทำคาเฟ่ทำยังไงใช่ไหมครับ
อือฮึ
เทอมต่อๆไปก็จะเอาเรื่องของเทคโนโลยีมาใช้ละ
อือฮึ
เรื่องของ AI เข้ามาใช้ละ
ครับ
ตัวช่วยในการโปรโมตต่างๆนะครับ AI กับแมวจะทำยังไง
ครับ
นะครับ และสุดท้ายพอเขาเรียนตัวของโครงสร้างหลักเสร็จนะเขาก็สามารถไปเลือกเรียน กลุ่มวิชา จากคณะต่างๆได้
แปลว่าเอามาเสริม
มาเสริมใช่เพราะเขามีองค์ความรู้ละใช่ไหมฮะพอสมมุติว่าเขาสนใจเรื่องของคาเฟ่แมวเขามีองค์ความรู้เรียบร้อยแล้วเขาอยากจะทำ
อืม ครับ อืม ครับ
digital marketing เขาอาจจะไปเลือกเรียน digital marketing ของคณะบริหารธุรกิจ
ครับ
ใช่ไหมครับหรือเขาบอกว่าเขาอยากจะให้คาเฟ่แมวของเขาเนี่ย มีเป็นหลายๆภาษาเขาก็ไปเลือกศิลปศาสตร์ในการเติมภาษา
อา ประสาท ครับ
หรือว่าเขาอาจจะอยากจะเลือกด้านนิเทศศาสตร์ด้านสื่อสารต่างๆเห็นไหมฮะคืออันเนี้ยมันคือหลักสูตรสหวิทยาการที่จุดเด่นมันคือเด็กสามารถเลือกเรียนได้
อืม ครับ อืม
แล้วก็สามารถทำตามสิ่งที่ตนเองชอบ
อื
เป็นที่หนึ่งได้ในแบบของตนเอง
ม ครับ
และสุดท้ายโปรเจกต์สุดท้ายของเขาก็คือเขาอยากทำอะไร
อืม
เขาก็จะไปทำอันนั้นมีหลายๆคนครับตั้งคำถามผมมามากว่าเฮ้ยเรียนหลักสูตรเนี่ยจบแล้วไปทำอะไร
อาใช่เพราะว่าพอพูดคำว่าสหวิทยาการมันโอเคเรารู้ว่ามันสหแต่หน้าตาของมันเมื่อ
นะครับ
execute ไปแล้วอะเราไม่เคยเห็นหน้าตามันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเท่าไหร่เลยอย่างเงี้ยผมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็น คำถามที่คนน่าจะโดน คณบดีโดนเยอะอะผมเข้าใจ
จริงๆผมมองว่าตั้งแต่ตอนต้นเลยตั้งแต่คำว่าสหวิทยาการก็มีคำถามเยอะแล้วมันคืออะไรนะครับฉะนั้นผมค่อยๆตอบทีละอันก่อน
ครับ ครับ
ผมตอบก่อนว่าสุดท้ายปลายทางทำอะไรได้
อือฮึ
นะครับจากที่มีนักศึกษา2รุ่นจบไปแล้วนะครับเราสังเกตว่า จะมีนักศึกษา3ส่วนนะครับส่วนแรกคือส่วนที่สามารถสร้างธุรกิจของตัวเองได้เลยจากความสนใจจากความชอบ
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็จะไปเป็นเจ้าของ branding เลยเจ้าของธุรกิจเลยนะครับส่วนที่2ก็คือพอเขามีองค์ความรู้เรื่องอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยครับก็เป็นที่ต้องการของบริษัท
อืม ครับ อือฮึ
ที่ทำด้านดิจิทัลนะครับเขาก็จะไปอยู่ในแผนกที่เป็นเรื่องของ Change Maker นะครับไปอยู่ในส่วนของ digital marketing ต่างๆที่เขาได้เรียนมาฉะนั้นพอเด็กไปเรียนในหลักสูตรเนี่ยเขามีองค์ความรู้หลากหลาย เขาเรียกว่า multi skill
อืม
นะครับพอมี multi skill ปุ๊บมันเป็นความต้องการ
ครับ
ของสถานประกอบการณปัจจุบันทำให้ตอนนี้ยอดก็คือ 100% เด็กมีงานทำ นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราพบก็คือว่าเด็กสนใจที่อยากที่จะต่อยอดการศึกษาต่อไป
อืม
นะครับก็จะเป็น3กลุ่ม
ครับ
ก็จะตอบคำถามว่าเอ๊ะจบสหะแล้วไปทำอะไร
อืม
นะครับแล้วต่อด้วยอีกหนึ่งคำถามที่ผมเจอประจำเลย
ครับ
สหะเนี่ยมันคืออะไร มันคืออะไรเมื่อกี้ผมอธิบายเรื่องการเรียนไปแล้วเนาะแต่มันคืออะไรผมมองว่า
<laughs> ครับ
ตอนเนี้ยมันคือเรื่องที่เป็นกระบวนการละมันคือ multidisciplinary
อืม ครับ
การที่คนต้องรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับทดลองทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อเอามา mix and match
อืม
ผมจะบอกเด็กเสมอว่าเหมือนกับเราเข้าร้านหมูกระทะครับ
อาๆ
เราจะไปเลือกในสิ่งที่เราไม่ชอบไหมอะ
เออเนาะเพราะว่าปกติเวลาเราไปร้านหมูกระทะเราก็หยิบในสิ่งที่เราชอบเนาะ
ถูกไหมครับสหวิทยาการก็เหมือนกัน
อืม
เราก็ไปเลือกในสิ่งที่เราชอบนะครับแล้วก็เอามาปรุงในแบบของเรา
ครับ อื
และสุดท้าย
ม
มันก็จะได้สิ่งที่เราต้องการจริงๆ
อืม
อันเนี้ยมันก็จะทำให้เห็นภาพ มากขึ้น
มากขึ้น
ครับ
โอเค เออพอเห็นพอเปรียบเป็นหมูกระทะแล้วนึกง่ายขึ้นเยอะเลย
<laughs> ครับก็จะหยิบนู่นหยิบนี่เข้ามาใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่เออเนาะไม่มีใครหยิบของที่เราไม่ชอบมากินกันนะเนาะยกเว้นจะโดนแกล้งอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ทีนี้ผมขอย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อกี้มันมีคำว่า brand influencer
ครับ
คำนี้ครับคือ มันมีที่มายังไงหรือคำนี้มันมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
คือในเด็กที่เลือกในสหวิทยาการนะครับเราก็เปิดโอกาสให้เด็กที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของอยากเป็นเจ้าของธุรกิจดิจิทัลแล้วก็ brand influencer เนี่ย
ครับ
สามารถเลือกกลุ่มวิชาซึ่งกลุ่มวิชาตัวเนี้ยครับเราจะแบ่งเป็น2กลุ่ม
อืม ครับ
กลุ่มแรกเด็กจะได้เรียนเรื่องของ digital marketing
อืม
นะครับกลุ่มที่2ก็คือเรื่องของสื่อสารออนไลน์
อืม
นะครับฉะนั้นเด็กก็จะมาเลือก2กลุ่มนี้
ครับ
และเราก็มุ่งเน้นว่าเขาก็จะสามารถเป็น brand influencer ได้เพราะว่าเราก็จะมีวิชาพื้นฐานรวมถึงเราจะมีเวิร์กช็อปให้เขาได้ทดลองทำจริงๆเรามีห้องไลฟ์สดใช่ไหมครับที่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเปิดตัวกัน
อืม ครับ เดี๋ยว ครับผม
ก็จะทำให้เขารู้สึกว่ามันมีของอ่ะมีของแล้วเขาได้ทดลองทำแล้วบางคนเนี่ยครับเป็น
อืม
influ อยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วอยากจะมาต่อยอด
ครับ
เราก็มีเครือข่าย
อืม
ที่เป็นสถานประกอบการเยอะแยะมากมายที่จะทำให้เด็กกลุ่มนี้ผมเชื่อว่าเด็กจะสามารถสร้างรายได้
ครับ อืม
ได้ตั้งแต่เรียนตั้งแต่ต้นเลยด้วยซ้ำครับ
โอ้ โหโอกาสกว้างมากเลยอ่ะ เจ๋งเลยอ่ะ
ครับ
ทีนี้ผม เท่าที่ฟังครับเหมือนเราไล่ step จากเมื่อกี้ อันนี้มันเป็นลักษณะ step แบบเดียวกับที่สตาร์ทอัพทั่วๆไปเขาทำกันไหมคือมันก็เริ่มจากไอเดีย grooming แล้วก็ ค่อย execute ตัวงานไปเรื่อยๆอันนี้คือลักษณะเดียวกันไหมครับ
ข้อคล้ายๆกันครับข้อคอนเซ็ปต์คล้ายกัน
อืม เออถ้าอย่างนั้นแปลว่าเด็กก็เวลาไปจบไปจะทำสตาร์ทอัพเองเขาก็ใช้ core แบบนี้ไป adapt ต่อได้ถูกไหมฮะ
ครับจริงๆเขาเป็นสตาร์ทอัพตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่แล้ว
โอ้ครับ
นะครับเพราะว่า คนที่เราเชิญมาสอนในแต่ละภาคการศึกษาเนี่ยเราก็จะเชิญ
ครับ
guest มาสอนนะครับซึ่ง
อือฮึ
guest แต่ละคนก็เป็นเจ้าของธุรกิจเป็น CEO ทั้งนั้นเลย
อือฮึ
ฉะนั้นเขาก็จะได้เรียนรู้จาก CEO ตัวจริงเรียนรู้จากเจ้าของตัวจริงเรียนรู้จากคนที่ปฏิบัติจริงๆ
อ๋อ
ครับ